สนับสนุนการเดินทางโดย GIGABYTE Thermaltake TTeSports LUXA two Deva's Natural Corsair Cooler Master ASRock MSI และ TeamGroup MakerHub นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่ซื้อเคสคอมพิวเตอร์จากทาง Cooler Master แล้วแบบว่า เฮ้ย อยากแต่งเพิ่มอ่ะนะฮะก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Accessory ต่างๆนะฮะที่ดีไซน์โดย Modder นะฮะที่ร่วมกันทำตัวเคสของ Cooler Master นั่นแหละนะฮะก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะสองฝั่งของผมคือเป็นสินค้าที่เขามีจำหน่ายจริงๆนะฮะอย่างพวกเวลาเราต้องการแต่งเคสก็จะมีการทำ part อย่างนี้นะฮะอันนี้คือมีจำหน่ายครับ ดีไซน์โดย modder นะฮะที่ออกแบบนะฮะก็ modder ต่างๆ ก็คือด้านหลังนี้ฮะก็จะมีอย่าง Richard Solos นะฮะ modder จาก ยู เอส เอ อย่างนี้นะครับ ก็มีทีม Develop ต่างๆ มีทีมออกแบบนะฮะทีมดีไซน์นะครับ แล้วก็อันนี้บางคนแบบชอบฝาข้างด้านแบบส่วนของ พี เอส ยู นะครับ Power Supply แบบบางคนชอบไปทำมาเป็น part ปิดนะฮะอันนี้คือเขาทำมาแถมมีไฟด้วยนะฮะเชื่อมต่อโดย Molex นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัวแบบต้นแบบติดตั้งอยู่นะฮะ ก็เมื่อกี้เราเห็นสีดำก็คืออันนี้วัสดุนี่เป็นอลูมิเนียมนะ อืมเอามาประกบนะฮะตัวอย่างก็คือด้านข้างนี้เลยนะครับ นี่เรามีอันนี้อีก นี่ฮะนี่สีน้ำเงิน อืม คือสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เรียกว่าสามารถสั่งซื้อได้ผ่านออนไลน์เท่านั้น ไม่มีขายตามร้านตามช็อปนะครับ ก็เข้าไปที่ MakerHub ของทาง Cooler Master ครับ